ไอ้นี่พี่น้อง นี่พ่อกับฮักหลายพี่น้อง พอดีได้ ลูกได้ลา เนี่ยเอามาใหม่ๆพี่น้อง นี่กองแขกเลย ก็เลยมาฝึกขับฝึกดันฝึกไถอยู่นี่ละพี่น้อง อยู่หน้านี่ละของเจ้าของนี่ละ หนองนาโมเดลนี่ละพี่น้อง กับพ่อกล้าอันท้ายให้พี่ให้น้องเบิ้งว่าปันไหนละ สองมือแรกสองมือเลยพี่น้องมือนี้มือที่สามเนี่ย มือใหม่หัดขับมันบ่ชินบ่ช้ากันเลย บ่ท่านได้ทายพี่น้องเบิ้งอันนี้ก็สิไข่แน่ละล่ะพี่น้อง ไปดูวิธีการไถกันเลยพี่น้องมา นั่น หนองนาโมเดลเห็ดเป็นวิ่งยาววิ่งเดียว ว่า ดูแลน้ำง่ายพี่น้อง มือใหม่หัดขับอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แต่ย้อนเป็นมือใหม่หัดขับนี่ละเพราะอยากจะพี่น้องเบิ่งแต่ความ บกพร่องเนาะ ความทุลักทุเลของหักไหล ยังไงก็อดทนอดตาเอาเถอะเนาะ ดีไม่ดีก็ของเจ้าของรับมันก็สิดีก็หันรับพี่น้อง ดีไล่ก็สิหวานใจก็สิย่องว่าดีครับจะได้รับราคาว่า แล้วก็อาจจะรบกวนแน่ลูกพี่น้อง ดังๆแน่เพราะว่าเล่นเครื่องซอยจังหน่อย เก็บปันเสี้ยนผู้ใด จ้างเพิ่นกับผมมีเงินจ้างหรอกพี่น้อง ไว้เฮ็ดคอยง่ายเอาในละมันจังสิได้ตอนค่ำ ค่อยเป็นค่อยไปเอา มันเหนียวเหนียวเขาอีดีเลยพี่น้อง ขันบ่เร่งเครื่องไฟมันแหละ ที่ใช้มันบ่ออกพี่น้อง ก็ต้องเลย เอาคันเร่งขึ้นไฟพี่น้อง ขันปล่อยมันไปลุยๆกัน ก็ไปได้อยู่จำจำของไหนมันก้างก้างแห้งๆเนาะ ดินดำปื้อปื้อพี่น้อง ไอ้กบร่อง คนละบ้านนี่ก็ที่ทาเดือน หกฝนตกลงมาใหม่คนละบ้านนี่พี่น้อง เดือนหกฝนตกลงมาใหม่คนละจังสิ มาปันมา วานพี่น้อง ท้องเพิ่นก็ยาก จำเป็นก็เลยลูก เลยเอามาให้ ก็จะได้เฮ็ดไปละ เฮ็ดไปเนี่ยน้ำหอดย่ามมันพี่น้อง <laughs> ท่านชมกันอยู่นี่สามเมื่อสามเว้นล่ะ เฮ็ดหยังฝึกหยังเฮียนหยังก็สิได้อันนั้นล่ะเนาะพี่น้องเป็นอันนั้นล่ะ เอาใจวัดมันเลย กล้ากล้าหน่อยก็ เดี๋ยวครับ แล้วแล้วจะเบิ่งกันพี่น้องพี่มา โอ้ มีแห้งทิ้งแล้วล่ะพี่น้อง สบายใจแล้วล่ะวันเนี่ย ได้มาเฮ็ดได้ สมใจนึกว่าล่ะ เบิ่งมันเทออกไปพี่น้อง มันเหนียว พัดมันเตะไปเลย โอ้ ฐานตันพี่น้อง เดี๋ยวไปโปรยฐานออกก่อนพี่น้องฐานบ่หมุน โอ้ ขึ้นชี้กันขึ้นง่อยกันคักจ้ะ เอา หญ้าหวายก็มีโอ้ยจังว่ามาแต่ใส่พี่น้อง บ่อยากใส่สารเคมีล่ะพี่น้องเอ้ย อันตราย สารเคมีก็ได้ อาศัยไถพ่วนไถ แต่ไถดะใส่พ่วนเอา กินเขาก็บ่สบายใจดอกพี่น้อง ใส่สารเคมี รณรงค์จอยกันเอา น้อยาไว้นะ อือ นะเหนียวจริงๆล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่เบิดเมื่อ มันก็เบิดเมื่อละห้าหกร้อยพี่น้อง ออกมาที่สวยๆเนี่ยก็หกร้อยอยู่ ถึงเขาแรงพอดี ยุคน้ำมันแพงเนาะ <laughs> ร้อยหนึ่งว่าสันเทใส่คุ้มตากับว่าเต็มย้อนพี่น้อง ไม้คู่มือเนี่ย เขาเฮ็ดยาก หมากพันแพงพี่น้อง บักหมากเที่ยวนี่เนี่ย หาหน่วยยี่สิบบาทพี่น้องเดี๋ยวเนี่ย ปลูกหมากบ่ขายนี่ปราบทีแล้ว
ผม
เห็นดีนะมาพี่น้อง หมาก กินหมากเคี่ยวหมากพูเนี่ยมันก็จังแพงราคาดีแท้ ปลูกหมากนี่บ่ขาย เขาบ่มีราคาดีหลาย ขายบอกหมาก ปีหนึ่งแพงสุดกูเลยพี่น้องหมากเคี่ยวนี่แหละ หน่วยละเกือบสิบบาทพี่น้อง หน่วยละเจ็ดบาท ห้าบาท หน่วยใหญ่แน่สิบบาท พวกกินหมาก เท่ากันไปหลายคนพี่น้อง ดูบ่ไหว หมากแพง เอาถือ เอา ไปดูต่อ แล้วครับติดเสียง โอ้โห โดดใส่คันแค่เลยหน้าเลยพี่น้อง เอา ได้พี่ไอ้น้องเบิ้งทั้งนี้เสียวัน ขึ้นจาก กินเขาแล้วเนี่ยพี่น้อง เอาเต้าเขา แหวนได้กินอยู่ กินเที่ยงทีเดียวเลย